แสงแดดยามเช้า กับฟาร์มอันแสนสุขในโลกของโปเกมอนแบบเหลี่ยมๆโย่ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Minecraft Cobblemon อีกแล้วนะฮะ ก็ใน อี พี นี้เราจะมาสร้างยากันนะฮะ แล้วก็จะมีการหา Berry แบบใหม่โดยใช้ปุ๋ยนะฮะ ก็จะใช้ปุ๋ยในการทำให้มันกลายพันธุ์นะสำหรับ Berry มันก็จะเป็นแบบว่าพอเราใส่ปุ๋ยตัวนี้นะฮะ พอต้นมันโตปุ๊บมันก็จะมี Berry ผลกลายพันธุ์นะอยู่ในต้นนั้นด้วย เราก็สามารถเอาต้นนั้นมาปลูกต่อได้นะฮะ แล้วก็สามารถเอาไปทำยาได้เพื่อที่จะเพิ่ม อี วี นะ เออ อ่า โอเค เราจะเริ่มจากการทำอะไรก่อนดี อย่างแรกคือทำถุงปุ๋ยนี่เราจะต้องใช้อะไรบ้าง มาดู ก็จะมีนี่คือเนื้อเน่า มีกระดาษ โบนมิล แล้วก็ดินนะฮะ นี่เราจะสร้างเป็นถุงปุ๋ยก่อนอย่างแรก เราก็จะสร้างแบบนี้นะ อืม ปึ๊บ นี่เราจะได้ถุงปุ๋ยมาแล้วนะ ซึ่งปุ๋ยที่เราจะสร้างก็คือนี่ฮะ Surprise Mush นะครับ นี่เราก็ต้องใช้ Glittering Melon ก็คือแตงโมนะ แตงโมที่ล้อมรอบไปด้วย Gold Nugget นะ Gold Nugget ก็หาง่ายๆ นี่แบบนี้ แต่ก่อนอื่นเราจะไปหาเจ้าแตงโมก่อนนะ ซึ่งแตงโมนะก็แน่นอนฮะ อยู่ใน jungle แน่นอน เดี๋ยวเราจะไป jungle กันเลยนะฮะ โอเค ไป สาม สอง หนึ่ง let's go โอเค ตอนนี้เรามาอยู่หน้า jungle แล้ว เดี๋ยวเราจะหาแตงโมกันก่อน หวังว่าเดินมาแล้วจะเจอเลยนะ จะได้ไปไวๆเลย ก็เอาจริงๆแล้วเราสามารถสร้างไว้เยอะๆเลยก็ได้นะ สำหรับปุ๋ยเซอร์ไพรส์เนี่ย Surprise Mush เนี่ย สร้างไว้เยอะๆเลย เฮ้ย เจ้าลิง ฉันเคยจับนายหรือยังเนี่ย ช่างมัน ตอนนี้เราต้องหาแตงโมก่อน เรื่องจับโปเกมอนไว้ก่อน เหมือนจะจำได้นะว่ามันมีอยู่ตรงที่เป็น เหมือนเกาะเล็กๆ ตรงนู้นไง ข้างหน้าเรา เดี๋ยวเราลองไปดู เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ นี่ นู่นนู่นนู่นตรงนู้น โอเค เราเดินไป อันนี้เราทำทางไว้นานแล้ว แตงโม
แตงโม
ไหนวะ
แตงโม
นี่ไง
แตงโมลูกโตใหญ่
โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวเราเอาไปปลูกด้วยนะ เราจะได้แบบว่าสร้าง Surprise Mush ได้เรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะ โอเค ไป โอ้ย ถ้าขี่โปเกมอนได้นะ สบายไปแล้วจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทองในบ้านมาทำเป็นนักเก็ต ตรงเสานี้ผมก็เอา buff เป็น boost กระโดดนะ เออ regen เลือดนี่มันมีอยู่แล้ว ตอนแรกจะเอาเป็นวิ่ง แต่ไปกดเลือกกระโดดซะก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง โอเค เราเอา เอ่อ ทองนะ ปึ๊บ สักครึ่งหนึ่งก็ได้ โอ้ยเยอะมาก เยอะเกินไป เดี๋ยวแบ่งๆไว้ตู้นี้ด้วยแล้วกัน โอเค แล้วก็เราจะใช้วางแบบนี้ อืม ก็ทำ melon seed เหรอ ก็โอเคนะ เดี๋ยวว่า นี่ แค่นี้แล้วกัน อาจจะต้องใช้อีก มา melon gold nugget จะถึงเก้าชิ้นหรือเปล่า ไม่ถึง ไม่เป็นไร อันนี้ก็ทำเป็น melon seed ไป โอเค แป๊บเดียวท้องฟ้ามืดซะแล้ว เราก็ใช้เป็น Glistening Melon แล้วก็ ถุงปุ๋ยก็จะได้ Surprise Mush โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เราจะเริ่มจากการ เอ่อ เราก็เปิดมาดูก่อนว่าเจ้ายาที่เราต้องการทำเนี่ย มันใช้อะไรบ้าง นี่นะ มันใช้ Tomato นะ เบอร์รี่ มีข้าวแล้วก็มิ้นท์สีเขียวสอง ซึ่งเรายังไม่มีนะ ไอ้ Tomato เนี่ย เราสามารถใช้ Surprise Mush กับต้นที่เป็น เนี่ย เห็นไหม เป็น เขาเรียกอะไร เบอร์รี่พริกเหรอเนี่ย Toga Berry นะ ที่มันเป็นเหมือนพริก หรือต้น Occa Berry ก็ได้ ซึ่งต้น Occa Berry ก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องอยู่ข้างใต้ต้นปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะใช้ปุ๋ยแบบนี้ โอเค มันก็จะมีปุ๋ยอยู่ข้างล่างนะ คราวนี้เราก็จะใช้เป็น bone meal แล้วเราก็จะดูว่ามันมีอะไรแปลกๆออกมาหรือเปล่า ถ้ามันไม่ออกมานะ ก็อาจจะต้องปลูกต้นใกล้ๆกันดีกว่านะ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า ใช้หมดนี่เลย ใช้ให้หมดเลย ได้หรือยัง เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาอันเดียวด้วยนะ โอ้โห เรา เดี๋ยวรีบปลูกเลยอย่างนี้ ใส่ Surprise Mush ไปด้วย เผื่อจะได้อะไรที่มันแปลกๆออกมาอีก ต้นพริก โอเค ได้มาห้าสิบสี่อัน ต่อไปเราต้องสร้าง Tamato Berry ให้ได้ ซึ่งบอกเลยว่า <laughs> โคตรน่าจะยากนะ โอเค เดี๋ยวลองทำเหมือนเดิม ปลูกใกล้ๆกัน เฮ้ย ได้มาแล้ว Tamato เฮ้ย โอ้โห รู้สึกว่าไอ้ไอ้พริกนี่มัน drop ยากกว่า Tamato อีกนะ อันนี้คือเราแบบกดแป๊บเดียวมันมาเลยอะดูดิ มาอีกหรือเปล่า อ่า ปุ๊บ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  เดินถอยหลัง ถอยหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง นี่ไง มัน drop ใส่หน้าเราเต็มๆเนี่ย Tamato Berry โอเค เดี๋ยวเราปลูก Tamato Berry ต่อเลย สามต้นแล้วกัน แล้วก็ นะ ใส่แม่งหมดอะ <laughs> ใส่แม่งหมดอะ อ๋อ ซิมีอะไรออกมาใหม่หรือเปล่า โอเค บอกเลยว่าหมด เดี๋ยวเก็บให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อย กล่องไหนเป็นกล่องไหน ปึ๊บปึ๊บ ราสเบอร์รี่ โอเค เก็บไว้ คราวนี้ต่อมาเราจะมาทำเป็นเจ้าน้ำยา เอ่อ อันไหนว่า คาร์บอส นี่ อันนี้คือทำง่ายสุดๆแล้วนะฮะ เรามีทามาโต้แล้ว มี mint leaf แล้ว มีข้าวแล้ว แต่ว่าเรายังขาด medicinal brew นะ ก็คือต้องการใช้ medicinal leek แบบนี้ นี่ เห็นไหม นี่นะ แบบนี้ ซึ่งการที่จะได้มาก็จะมาจากเจ้า คาโมเนงิ ซึ่งเราจะต้องฆ่ามันนะฮะ ก็หนึ่งตัวก็จะ drop หนึ่งชิ้นนะ นี่พอเราได้มาก็เราก็เอามาปลูกแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ อ่ะ เอาไปเท่าไหร่ดี ไม่ต้องเยอะ เพราะว่า <laughs> ไม่น่าจะใช้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ต้องมีกระจกนะ เพราะว่าเราจะต้องทำขวดยานะ ง่ายๆเลย หาทรายแถวนี้แหละ เอาทรายแถวนี้แล้วกันนะ โอเค พอแล้ว แล้วเราก็เอาไปเผา ปึ๊บ อ่ะ รอไป แล้วก็ในระหว่างรอ นี่ ช่องนี้ตรงกลางนะ ข้างบนนะ เราจะใส่เป็นเจ้าต้น medicinal leek และช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นด้านซ้ายนี่นะ ที่มันแยกออกมาเนี่ย เราจะต้องใส่เป็นเจ้า blaze powder นะ ซึ่งเราก็ไป drop มาจากไอตัวที่มันยิงลูกไฟใน Nether นะ ก็จะได้เป็นแท่งๆมา แล้วก็เอามาย่อยเป็นเจ้านี่ อ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ นี่นะ แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาขวดมาใส่ข้างล่าง สาม ชิ้น อ่ะ ได้มาแล้ว ซึ่งการคราฟขวดก็ไปที่โต๊ะคราฟ อ่ะ ปึ๊บ เราใส่ไปเลย แล้วเราก็รอนะ ซึ่งก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ทำแบบเมื่อกี้ ถ้าเราแบบว่ารอจนมันเสร็จแล้ว แล้วก็ได้น้ำยาที่เป็นเจ้าน้ำยาตัว medicinal brew มาแล้วนะ เราสามารถใช้พวก Berry อ่ะ อย่างง่ายสุดก็คือ Oran Berry อ่ะ ไป เรามาเก็บ Oran Berry แล้วก็กลับไปนะ โอเค นี่ อันนี้คือเสร็จแล้ว ถ้าเป็นน้ำยาแบบนี้ อันนี้คือเราจะเก็บมาก่อนนะ ปึ๊บ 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 นี่ เดี๋ยวเราต้องรออีก สาม อันให้มันเสร็จ แล้วก็จะเอา medicinal ออกนะฮะ แล้วก็ใช้ Oran Berry กับ medicinal brew ผสมกัน มันก็จะกลายเป็นเจ้า potion สีม่วง ก็คือยาเพิ่ม เอช พี นะฮะ ระดับแรกนั่นเองนะฮะ นี่ เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่ ใส่ Oran Berry ลงไป ปึ๊บ โอเค คราวนี้ก็รอ ถ้าใครอยากรู้ว่าสร้างยังไงก็ลองเข้า Google ดู ถ้ากดดูในนี้บางอันมันยังไม่มีนะ มันก็สามารถสร้างเป็นพวก Ice Heal Paralyze Heal อะไรอย่างนี้ได้ แล้วแต่นี่เราได้มาแล้ว potion ปุ๊บ เก็บมา โอเค คราวนี้เราจะไปเอาข้าว ซึ่งข้าวเรามีตรงนี้นะ ปึ๊บ โอเค มา ได้ข้าว แล้วก็มิ้นท์สีเขียว ไป ไปแบบรวดเร็ว ตึ๊บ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  โอเค มิ้นท์สีเขียวสอง แล้วก็กลับมาที่โต๊ะคราฟ นี่ ถ้ากลัวเลี้ยงไม่ถูกก็กดตรงแถบฝั่งนี้ได้นะ ปึ๊บ นะ ได้คาร์บอสมาหนึ่งอย่าง ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาตัวทดลองนะ มาทำการแสดง ซึ่งจะเป็น เอ่อ ตัวไหนดี นักแสดงของเราเป็น ริโอรุก็ได้อะ ริโอรุ อ่า เราดู stat ของริโอรุก่อนนะ ดู อี วี อ่า ถ้าแบบว่า เอ้ย ได้ตัวนี้ปุ๊บ เอ้ย แม่ง ไอ วี แม่งดีมาก แบบว่าอยากเพิ่ม อี วี ไปเลยอะ ทำได้หรือเปล่าก็นั่นนะ คือต้องใช้ยาพวกนี้นะ โอเค เมื่อกี้เป็นศูนย์ทุกด้านนะ สำหรับ อี วี อ่า เราลองใช้ ปุ๊บ อ่า เราลองดู stat อีกทีนึง นี่ speed เพิ่มมาสิบนะ เออ คาร์บอนนี่เพิ่ม speed ส่วนถ้าเป็นโปรตีนนี่น่าจะเพิ่ม Attack นะ พวกเพิ่ม อี วี ก็จะเป็นพวกโปรตีน iron แคลเซียม zinc แล้วก็คาร์บอสนะ มีห้าอย่างที่จะเพิ่มได้ก็ตามนั้นนะฮะ คุณผู้ชม แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่เคยอัพพัฒนาร่างนะ เดี๋ยวลอง <laughs> เอามาอัพซะหน่อย ไอตัวแดงๆที่เราเคยจับใช่ไหม อุ้ย ทำไมมันเป็นร่างนี้ ดูดีๆ โว้โว้โว้อ๋อ นี่มันคือร่างสอง เป็นร่างดักแด้ โอเค ปึ๊บ โอ้โห นี่ไง ไอตัวแดงที่เราเคยจับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยเลยว่าก่อนทำคลิปก็ไปทดลองมาแล้วนะ ใช้ทุกๆยาเลยนะ ไอ้ห้าขวดที่พวกแคลเซียมพวกอะไรเงี้ย เราก็เพิ่มไปแล้วนี่เห็นไหม ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งที่เหลือก็น่าจะต้องไปต่อสู้เอาเองนะ ก็ประมาณนี้นะ โอเคฮะ ก็เป็นยังไงบ้างนะสำหรับ part นี้ในการสร้างยานะ เออ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะง่ายหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็ถือว่าเมื่อกี้ก็โชคดีด้วยนะที่ใช้ Surprise Mush ทำให้ Berry นะ มันกลายพันธุ์แล้วได้ตามที่เราต้องการนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม